โพธิตาที่ไม่ได้ลามไออุ่น โพธิตาเดิมๆมีที่ชื้นแฉะ แบ่งโพธิตออกเป็น เจ็ดกลุ่มนั้นเป็น ไดโพโมนาดิตาแล ฮาลาบาซาลา คือไดโพโมแนน เป็นสาลายและลาเมือกนั่นเอง สองยูกิโนซัว พวกยูกินาเป็นโพธินเซลล์เดียวอยู่อย่างนี้ เป็นสารสีคลอโรฟิล แอลวีโอราตา ไดโนเฟกเจลเลน ทำให้เกิดขี้ประวานเอพีคอมเมลซา พวกพาสโมเดียม ซิลิเอตเป็นพารามิเซียมด้วยคำคำนี้ สตามิโนโพ คือสาหร่ายน้ำตาลและไดอะตอม สาหร่ายน้ำตาลเรียก ฟิโดเซนทิน สาหร่ายสีแดง มีซิโนอีทิน โพสีโทซัว สุดท้ายก็คือราเมือง